ก็เคยมีค่ะ ตอนอยู่มสองค่ะ
ความรักในช่วงมต้นเหรอครับ ก็เคยมีครับ
ก็เคยมีเป็นความรักครั้งแรก
ถามว่าคบกันอยู่ไหม ตอนนี้เราก็ไม่ได้คบกันแล้วค่ะ ก็ต่างคนต่างอยู่
ยังคบกันอยู่ไหมเหรอครับ ก็ตอนนี้ต่างคนต่างไปครับ
คบกันได้ไม่นานก็เพราะว่าคือต้องเลิกกันตอนนั้นก็คือแบบห่างๆกันไปแล้วในที่สุดก็แบบต่างคนก็ต่างไปเจอ สิ่งใหม่ๆที่รออยู่
ก็เราคบกันได้สองปีครึ่งค่ะ
ก็คบกันเกือบเกือบสองปี ระยะเวลาสองปีผมคิดว่ามันนานมากเลยครับในวัยนั้น แต่ตอนนี้สองปี มันไม่ได้เสี้ยวหนึ่งของชีวิตเลย
คบได้แค่พี่จะบอกว่าไม่ถึงปีอะแค่เทอมเดียวถ้าจะได้
ณ ตอนนั้นคิดว่าเขาเป็นผู้ชายที่ดีมากค่ะ แม้กระทั่งในสายตาผู้ใหญ่ก็คือครูบาอาจารย์ท่านก็ ก็เห็นหรือทราบ แต่เขาก็ยังทำให้เราเสียใจ
ก็เคยนะครับ ตอนที่เขาไปมีคนอื่นครับผม กว่าจะทำใจได้ก็เกือบเกือบสองเดือนครับ เพราะว่าเวลาไปเรียนใช่ไหมครับ ก็จะเห็นหน้าเขาทุกวันครับ
ด้วยเหตุที่ว่าพี่มสามใช่ป่ะเราก็ต้องเรียนต่อพี่จะเรียนต่อที่โรงเรียนเดิมแต่แฟนพี่อ่ะจะไปต่อที่โรงเรียนอื่นพี่ก็เลยเหมือนกับว่าคือก็เลยห่างกันแล้วพี่ก็เลยเสียใจมากไม่อยากให้เขาไปก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำให้คบกันได้ไม่นานก็
ความรักนอกจากทำให้เราเสียใจแล้ว ก็ยังทำให้เราเสียเพื่อนไปอีกคนนึง ตอนนี้ก็เลยคิดว่าเอ่อสนุกกับเพื่อนดีกว่าค่ะ แล้วก็ทำหน้าที่ของเราก็คือการเรียนให้ดีที่สุด เพื่ออนาคตของเราค่ะ
รักพ่อแม่ รักตัวเองดีที่สุด ดีกว่ารักคนอื่นครับ
ความรักมีได้แต่เหมือนกับว่าเราจะต้อง ควรที่จะรู้ว่าความรักนั้นมันเหมาะสมไหมเราควรที่จะวางตัวยังไงในการทำไปทำตัวเป็นนักเรียนที่ดีเรามีหน้าที่เรียนถามว่าความรักผิดไหมมันไม่ผิดแต่พี่อยากจะให้น้องรักให้ถูกต้องแล้วก็คิดให้ดีก่อนที่จะรักค่ะ